สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ในคลิป Preview Patch ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ patch นี้จะมีกิจกรรมใหญ่เข้ามา เขาแจกเยอะมากนะครับ ทั้งของในชีวิตจริงแล้วก็เพชรในเกมด้วยนะ อัปเดตใหม่อย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือเพิ่มระบบ skin ปราสาทคุกกี้นะครับ ก็ต้องให้ปราสาทเราอะเลเวล สิบสาม ก่อนนะ แล้วค่อยเข้าไปซื้อ skin ปราสาทได้นะฮะ อัปเดตที่สองนะครับ เพิ่มคุกกี้ตัวใหม่เข้ามา คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่นะฮะ เป็น epic นะ แล้วก็เป็นตัวแท้งนะฮะ โอเคเอ่ออย่างที่สามเป็นกิจกรรม เพิ่มกิจกรรมเทศกาลขอบคุณ สิบ ล้านอาณาจักรนะฮะเอ่อกิจกรรมเนี่ยจะกินเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เดือน ห้า นะฮะ โอเค กิจกรรมนี้ก็คือเข้าไป ลงทะเบียนแล้วก็รอรับชิงโชคนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมกัน เอออย่างที่หนึ่งนะครับ ไอ้ปราสาทนี่ ก็ เข้าไปอัพ ตรงนี้นะครับ ถ้าปราสาทใครเลเวล สิบสาม แล้วก็กดคลิกเข้าไปอัพได้เลยนะครับ ของผมยังไม่ถึงนะ อ่า ต่อไปเรามาดูกิจกรรม สุ่มกาชา ก็จะมีเพิ่มตัวละครใหม่นะครับ นี่เครปสตรอเบอรี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแท้งน่ารักเลยทีเดียว อย่างที่สามนะครับ กิจกรรม ขอบคุณนะครับ สิบ ล้านอาณาจักร เอ่อ การทำกิจกรรมเนี่ยก็คือให้เรากดลงทะเบียนนะครับ กดครั้งแรกมันจะเก็บเพชรไป หนึ่ง หนึ่งพัน เพชรต่อ หนึ่ง วันนะครับ เขาจะให้เพชรทุกวันเลย เป็นเวลาทั้งหมดนะครับ วันละพันเพชรนะ ยี่สิบเอ็ด วัน นะฮะ ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับ แล้วก็ยังไม่พอทุกวันจะมีโอกาสเข้าไปชิงโชค เออเราสามารถกดคลิกเข้าไปแล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเล็กน้อยลงไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกใจตรงนี้ก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ก็กดแค่รับเพชรก็พอ เออ ข้อตกลงนะครับ เท่าที่ผมอ่านก็คือถ้าเกิดว่าได้ของรางวัลแล้วนะครับ เขาจะเขาจะส่งมาให้เราที่บ้านนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมา แต่ว่าอาจจะมีการหักภาษีนิดหน่อยนะครับ ตามแล้วแต่ประเทศ แต่ผมขออยากจะขอย้ำอีกอย่างนะครับ กิจกรรมแจกของเนี่ยเขาแจกกันทั่วโลกนะครับ เขาไม่ได้แจกแต่ประเทศไทย เปอร์เซ็นต์ได้อะอาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ยัง มีโอกาสลุ้นนะฮะ ก็ดูจะสนุกหน่อยนะฮะ มีแจกแบบนี้เข้ามานะ ก็ไม่มีอะไรครับ เขาให้อ่าน ข้อความ เอ่อหนึ่งคนหนึ่งเบอร์เท่านั้นนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ ต่อการลงทะเบียนนะครับ ถ้าพยายามลงซ้ำก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้นะ ก็ลองมาอ่านกันดูนะครับ ในนี้ก็ยาวเหยียดเลย เยอะแยะมากมาย เรามาดูของรางวัลกันดูดีกว่า วันที่หนึ่งเนี่ย Apple Watch นะเขาไม่บอกเอ่อประมาณกี่คนเนี่ยห้าสิบคนเลยเนี่ยมันปิดไปแล้วผมมองไม่เห็นเอ่ออันที่สองบัตรกำนัล Starbucks นะครับพันคน อันที่สามทั้งหมดเนี่ยเขาจะประกาศผลสัปดาห์แรกนะครับของสัปดาห์แรกวันที่หกพฤษภาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆไล่ประกาศผลมาทีหลังนะ โอ้มี iPhone สิบสองด้วยนะครับสามสิบคน วันที่สี่ลงทะเบียนไปนะครับนาฬิกา TAG Heuer ตู้ถนอมผ้า แอล จี ครับ กล้องโกดัก แล้ววันที่เจ็ดอะ พันคนมีโอกาสได้คนละ สองหมื่น เพชรด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับทุกวันเราได้วันละพันเพชรแล้วนะแค่เข้ามากด login นะแล้วยังไม่พอนะครับเป็นกิจกรรม login ต่อเนื่องถ้าใครลงครบเจ็ดวันก็จะมีโอกาสชิง figure ทองคำตัวคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับ สามคน ทองคำหนักเจ็ดบาทนะเป็น figure รูปตัวละครนี้เลย สามคนทั่วโลกนี่ผมว่ายากมากๆแต่ก็ยังยังดียังมีโอกาส <laughs> เหมือนซื้อหวยฮะเออ กระเป๋า นะฮะแล้วก็ บัตรกำนัลร้านไก่ทอดโอ้โหอันนี้ create มากครับแล้วก็ไดร์เป่าผมไดซันนะครับ AirPods Pro อืมอันนี้เขาท่าครับตู้เย็นอยากได้อยู่พอดีเลยครับตู้เย็นซัมซุงรองเท้าผ้าใบไนกี้ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเดี๋ยวเขาจะ ขอเบอร์เบอร์เท้าเราไว้หรือเปล่านะถ้าได้เดี๋ยวค่อยรู้กัน แล้วก็อีกพันคนนี่เยอะกว่าเดิมนะครับได้ สองหมื่น เพชรนะครับวันที่สิบสี่ นี่ อีกเจ็ดวันชิง figure กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั่วโลกนะ กระเป๋าสตางค์กุชชี่โอ้โห ลิปสติกชาแนล โอ้โหห้าสิบคน โอ้ iPad Air ครับห้าสิบลำโพงบลูทูธห้าคน <laughs> เสื้อ แล้วก็ Smart ที วี Samsung ไม่บอกขนาดนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดทุกอาทิตย์เลยเนาะเขาจะให้สุ่มพันคน เอ่อ สองหมื่น เพชรนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยอาทิตย์ที่สามก็จะชิง figure กันอีกหนึ่งครั้งนะครับทั้งหมด figure จะมีอยู่สามตัว สี่ตัว สามตัวเป็นเจ็ดตัวนะครับ figure ก็ลองมาลงกันดูได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ผมว่าเข้าท่าเลยทีเดียวคนที่ เลิกเล่นไปแล้วนะครับหรือว่าคนที่พักการเล่นไว้ก็กลับมา login เช็คอินก็จะอาจจะมีโอกาสได้ของรางวัลติดไม้ติดมือไปนะครับอย่างอย่างไม่ได้เลยก็ได้เพชรนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะโอเคนะครับสำหรับคลิป พรีวิว แพทประจำวันที่ยี่สิบสามนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบาย